และแล้วเราก็มาสู่เส้นทางสุดท้ายของ Digimon Series X กันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น X เวอร์ชัน3 แล้วเวอร์ชันสุดท้ายแล้ว นะครับผมเดินทางมาด้วยกันถึง 3 เวอร์ชันสำหรับเวอร์ชัน3เนี่ยจะมีอยู่ 2 สี yellow กับ blue มี 2 สีนะ นี่ วันนี้เราจะมาแกะกัน สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ forceps ครับเหมือนเดิมฮะ
คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉัน มันดีไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอกไม่ว่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาทุกที เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้ ข้ามเดือนข้ามปี ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ จะมีสักคนไหม
ในที่สุดครับ ครบทั้ง4มุมแล้ว ไม่ใช่4มุม 4จุดแล้วเราก็ อัญเชิญ yellow มาถึง ฮึด
ฉันขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉันหลุดพ้น
มีอะไรกลมๆ7จุดก็ไม่รู้
ได้ไหม อยากพบสักทีใครสักคนที่
Made in China ยังเหมือนเดิมนะฮะ จอใสกิ๊งเอารอก่อน รออยู่นู่นก่อนนะ เรามาดูกันว่าข้างในนี่มีการ์ตูนอะไร เฮ้ย มีการ์ตูนเหมือนกันนะ ดิจิมอน Chronicle X
จะเป็นเธอได้ไหม ถ้าเธอยังไม่
เก็บเข้าไปคืนฮะ
โปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน ให้เธอมารัก
ต่อมาครับ
ยามตื่น ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืน โปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตา
ในที่สุดครับผม สติกเกอร์ทั้ง 4 จุดก็ได้โดนเอาออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Blue ของเรา X3 เอานะ แงะแล้วนะครับ พาม พาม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 ฮึบ โอเค
กลับมา
ด้านหน้า เหมือนเหมือนกันแค่เปลี่ยนสี ดึง yellow
เรื่องแบบนี้ โสดข้ามเดือนข้ามปี ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ จะมี ไหม ที่ยังไม่มีใคร เลยอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่
เอ้ยลืมเดี๋ยวขอดูก่อน อันนี้ชื่ออะไร อยากรู้เราอยากรู้ชื่อนายนายชื่ออะไร ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าเราต้อง ถ้าไม่กดรีเซ็ตก็ปล่อยให้เขา เซตตัวเองเหรอ พอสิบครับพอสิบ โอเค blue ชื่อ blue จริงด้วย ชื่อซ้ำกันกับสีขาวเลย อ้าวโอเค อันนี้ก็จะเป็น x3 นะฮะ เรียกเพื่อนก่อนเรียกเพื่อน เดี๋ยว อุตส่าห์ว่าจะเรียกเพื่อนไม่ยอมให้เราเรียก ไซ ได้เท่าไหร่ ได้4เหมือนทุกตัวตอนเกิดใหม่จะได้ไซที่4นะฮะ ซิริมอน 1 2 3 4ร่างแรกจะเต็มที่2ขีดนะฮะ1คำคือครึ่งขีดดังนั้น2ขีดก็ใช้4คำ โอ้ย อยู่ดีๆจ้ะอยู่ดีๆสีเหลืองจ้ะ ได้ยังได้เวลาหรือยัง ได้เวลาหรือยัง น่าจะ4เหมือนกันนะโอเคเหมือนจะล็อกไว้ที่4นะ โอเคเต็มแล้ว อ่ะอัญเชิญเพื่อนๆมายืนให้กำลังใจในการเจริญเติบโต อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆจาก x2 นะฮะ แล้วก็เพื่อนๆจาก x1 ฮะ ชื่อซ้ำกันด้วยอ่ะสองตัวนี้ชื่อเรด ส่วนสองตัวนี้ชื่อ blue
คนรูปร่างแบบ
อ่ะวางข้างๆเดี๋ยวเหงา ลุงลังลุงลัง นี่ก็ดู อุ้ย
เพียงหัวใจ
อ่ะ นี่
คนอย่างฉัน มันดีไม่พอใช่ไหม
มีคนขี้แตก
ทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอกไม่ว่าจะรักใคร เจ็บกลับมาที
ไม่ขี้แตกบ้างเหรอนาย เรารอปัดขี้ให้นายนะ มาเร็ว ขี้ยัง เย่เย่ โอเคขี้แล้ว
ใจก็เรื่องแบบนี้ โสดข้ามเดือนข้ามปี ใจก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ จะมีสักคนไหม ที่ยังไม่
โอเคน่าจะใกล้เวลาแล้วนะฮะ
ร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กันเบื่อแล้วที่เฝ้าแต่หวัง เมื่อไรมันจะเป็นจริง ฉันขอแค่ใครสักคนทำให้ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบนี้ ได้ไหม อยากพบสักทีใครสักคนที่มี
โอเคแปลงร่างแล้วอ้าวไม่ใช่ แหมนายหลอกให้เราดีใจ
ฉัน หวังว่าวันคงจะได้พบเจอ
ขี่ปุ๊บไม่แข็งแรงเลย แปลงร่างได้แล้วนาย แล้วนายนี่จะขี้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เพิ่งสังเกตว่าสองตัวนี้ไม่เหมือนกันนี่หว่า
จะเป็นเธอได้ไหม ถ้าเธอยังไม่มีใครโปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน ให้เธอมารักกับฉันและมาร่วมแบ่งปัน ให้
จริงด้วยแฮะ สีฟ้าคือโคโคมอน
หรือว่ายามตื่น ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืนโปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
อันนี้กัมมีมอนนะฮะ อันนี้กัมมิมอน ส่วนตัวนี้กำลังจะไปเป็นช็อกโกมอน ส่งน้องเขาเข้านอนนะฮะ กัมมิมอนนอนแล้ว ช็อกโกมอนกำลังมา ทันทาน จ้ะจ้ะ ปล่อยให้นอนเดี๋ยวนี้แหละจ้ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้